เรื่องราวน่าฟัง เรื่องราวน่าดู มาฟังมาดู นิทานตื่นนอน
เสือน้อยแห่งป่าใหญ่ เสียงเสือน้อยฮัมเพลงอย่างมีความสุขขณะที่กำลังเก็บลูกแอปเปิลเพื่อนำไปฝากเพื่อนๆ เขาพินิจดูลูกแอปเปิลอย่างตั้งใจ จะเอาลูกไหนดีนะ เอ๊ะ ลูกนี้ดีกว่า สีแดงสดใส ดูน่ากินที่สุดเลย เมื่อเสือน้อยเก็บแอปเปิลจนเต็มตะกร้าแล้ว เขาจึงเดินลัดเลาะไปตามชายป่าเพื่อกลับบ้าน วันนี้เป็นวันที่อากาศแจ่มใส ดวงอาทิตย์ทอแสงอุ่นๆลงมา สัมผัสกับผิว สายลมโบกพัดกลิ่นของดอกไม้ป่า หอมไปทั่ว อากาศดีจริงๆเลย แต่แล้วจู่ๆ สายลมก็ผกผัน พัดพาเมฆสีเทาลอยมา บดบังแสงอาทิตย์จนมืดคลึ้มไปทั่ว สงสัยฝนกำลังจะตกแล้วสิ เสือน้อยจึงรีบเดินจ้ำจ้ำเร็วขึ้น แต่ทันใดนั้นเอง ท้องฟ้าก็เริ่มส่งเสียงครืนครืน สายลมก็พัดแรงขึ้นและแรงขึ้น เปรี้ยง ฟ้าผ่าลงมาที่อีกฟากหนึ่งของภูเขา แล้วฝนก็ตกกระหน่ำลงมา ราวกับฟ้ารั่ว ทำไงดี ทำไงดี แบบนี้ต้องเปียกแน่ๆเลย เสือน้อยเห็นต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่พอจะหลบฝนได้ เขาจึงรีบวิ่งแจ้นเข้าไปหลบฝน เฮ้ย เกือบไปแล้วสิเรา เสือน้อยนั่งหลบฝนอยู่ใต้ต้นไม้ ที่นั่นมีใบบอนใหญ่ๆ ที่พอจะบังไม่ให้เปียกฝนได้ แต่ขณะที่เสือน้อยกำลังนั่งอยู่นั้นเอง เขาก็รู้สึกประหลาดประหลาดขึ้นมา เหมือนกับว่ามีใครกำลังจ้องมองเขาอยู่ และขณะนั้นเอง เขาก็ได้ยินเสียงร้องของใครบางคนดังขึ้นมา เฮ้ เสือน้อยคิดในใจ หรือว่าจะเป็น แท้จริงแล้วเสียงร้องไห้นั้นมาจากลูกช้างนั่นเอง ลูกช้างเล่าให้ฟังว่าเขาออกมาเที่ยวเล่นในป่าเพียงลำพัง แล้วเมื่อฝนตกเขาจึงมาหลบฝนอยู่ที่นี่ และเขาก็กลัวเสียงฟ้าร้องมากซะด้วย เสือน้อยได้ยินดังนั้นแล้ว จึงหยิบแอปเปิลผลหนึ่งให้ลูกช้าง นี่จ้ะ ฉันให้นะ เมื่อลูกช้างได้รับแอปเปิลแล้ว ก็รู้สึกอุ่นใจ บ้านของเธออยู่ที่ริมบึงใช่ไหม ฉันจะไปส่งเธอที่บ้านเองนะ แล้วเสือน้อยก็ดึงก้านใบบอนออกมาใบหนึ่งที่ใหญ่พอที่จะกางเป็นร่มกันฝนให้กับทั้งสอง เสือน้อยกับลูกช้างเดินเข้าไปในป่า ขณะที่ฝนยังคงตกพรำๆ ไอดินและกลิ่นฝนชวนให้รู้สึกสดชื่น เย็นสบาย เมื่อทั้งสองเดินไปจนสุดชายป่า ฝนก็ซาพอดี แล้วทันใดนั้นเอง เสือน้อยก็ชี้ขึ้นไปบนฟ้า โอ้โห ดูสายรุ้งนั่นสิ สวยมากๆเลย ถ้าฝนไม่ตกลงมา พวกเราก็คงไม่ได้เห็นสายรุ้งสวยๆแบบนี้ใช่ไหม เมื่อลูกช้างมองสายรุ้งแล้ว ก็รู้สึกดีใจอย่างประหลาด ใช่แล้วล่ะ ต่อไปฉันจะไม่กลัวฝนอีกแล้ว เมื่อช้างน้อยกลับมาถึงบ้านริมบึง เขาก็วิ่งแจ้นเข้ากอดพ่อกับแม่ของเขา ช้างน้อยจึงแนะนำเสือน้อยให้กับพ่อและแม่ได้รู้จัก ขอบใจเสือน้อยมากนะจ๊ะ ที่ช่วยพาช้างน้อยมาส่งที่บ้าน เธอช่างมีน้ำใจมากเลยจ้ะ คุณนายช้างชื่นชมเสือน้อย ยินดีครับ เสือน้อยตอบอย่างเขินอาย ก่อนที่เสือน้อยจะกลับบ้าน ลูกช้างชวนเสือน้อยมาเล่นที่แอ่งน้ำเล็กๆ เธออยากจะเห็นสายรุ้งอีกครั้งไหมล่ะ ฉันจะทำให้ดูนะ แล้วลูกช้างก็ใช้งวงสูบน้ำ จากนั้นก็พ่นน้ำขึ้นไปบนฟ้า ฟู่ ละอองน้ำสะท้อนเข้ากับแสงอาทิตย์เป็นประกายระยิบระยับ แล้วสายรุ้งแสนสวยก็ปรากฏขึ้นเหนือศีรษะของพวกเขา เสือน้อยและลูกช้างต่างหัวเราะกันอย่างสุขใจ วันต่อมาลูกช้างตั้งใจจะไปเที่ยวที่บ้านของเสือน้อย เด็กๆช่วยกันดูหน่อยซิว่าลูกช้างควรจะเดินเส้นทางไหนดี ไปทางไหนดีนะ ข้างหน้ามีงูด้วยละ ระวังหน่อยนะ ไปอีกทางดีกว่า อย่าเดินไปทางนั้นนะ ตรงนั้นมีหลุม ระวังจะตกลงไปนะ ช้างน้อยเดินมาพบทางลัด ไปทางนี้ดีกว่า แต่แล้วทันใดนั้นเองก็มีลมพัดทำให้ต้นไม้หักโค่นลงมาขวางทาง ว่าสงสัยต้องไปทางอื่นแล้วล่ะ ขณะที่ช้างน้อยกำลังเดินไป เขาก็เหลือบไปเห็นกล้วยหวีหนึ่งที่กำลังสุกงอม เราเอาไปฝากเสือน้อยดีกว่า เสือน้อยต้องชอบมากแน่ๆเลย เมื่อช้างน้อยเดินมาถึงทางโค้ง จู่ๆเมฆฝนสีดำก็ลอยมา พร้อมกับมีเสียงฟ้าร้องดังครืนครืน ช้างน้อยรู้สึกกลัวขึ้นมาทันที เราจะทำยังไงดีนะ ช้างน้อยหลับตาลง ตั้งสติแล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันจะไม่กลัวฝน แล้วทันใดนั้น เขาก็ตัดสินใจวิ่งฝ่าฝนไป และแล้วช้างน้อยก็มาถึงบ้านของเสือน้อยอย่างปลอดภัย เดินเล่นไปในป่ากว้างใหญ่ แสนสบายใจละลันลันลา เอ๊ะใครมาฮ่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 าเต้นด้วยกันดีกว่า Ready go 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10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  เดินเล่นไปในป่ากว้างใหญ่ แสนสบายใจละลันลันลา เอ๊ะใครมาฮ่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 าเต้นด้วยกันดีกว่า Ready go 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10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 